กราบสวัสดี เอฟ ซี ไซมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมวันนี้มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลพ่อพราหมณ์เช่นเคยนะฮะวันนี้มีพระดีๆที่อยากจะมาแนะนำ เพื่อนๆนะฮะนั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐม นะฮะแห่งวัดธรรมยานจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นหนึ่งนะฮะซึ่งว่าดำริในการจัดสร้างของสมเด็จพ่อองค์ปฐมแห่งวัดธรรมยานจริงๆแล้วก็มีสามรุ่นด้วยกันที่สร้างมาในเวลาไล่เลี่ยกันพร้อมๆกันพุทธาภิเษก พิธีเดียวกันนะฮะนั่นก็คือสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นหลวงพ่อจัดให้หมดจากวัดไปแล้วนะฮะสมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นหนึ่งก็หมดจากวัดไปนานแล้วนะฮะแล้วก็สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นสองนะฮะรุ่นที่ท่านเห็นนี่ก็คือรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปรัชวิรัตโอภาโสซึ่งเป็นอดีตเลขานุการของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าสุงได้ตั้งจิตตั้งใจในการจัดทำและจัดสร้างขึ้นมานะฮะในการพุทธาภิเษกก็พุทธาภิเษก มาแล้วทั้งหมดหกวาระด้วยกันนะฮะวาระที่หนึ่งก็วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสองวาระที่สอง สิบแปดพฤษภาคมปีหกสองวาระที่สาม ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสองวาระที่สี่ สิบสี่กันยาปีหกสองวาระที่ห้า ยี่สิบห้าตุลาปีหกสองวาระที่หก สามสิบเอ็ดตุลาปีหกสองนะฮะ ซึ่งการพุทธาภิเษก ทั้งหกวาระนี้ก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปวิรัตโอภาโสได้เล่าบอกแก่ลูกหลานบอกว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นทั้งรุ่นหลวงพ่อจัดให้รุ่นสมเด็จพ่อปฐมรุ่นและรุ่นสองนี้ องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันมีสมเด็จพระองค์ปฐมเป็นองค์พระประธานทำให้เป็นกรณีพิเศษทำให้อย่างที่สุดนะฮะมีเพื่อนๆถามหลังไมค์มาบอกว่า พ่อพราหมณ์แล้วสมเด็จพ่อองค์ปฐม รุ่นหนึ่งก็ดี รุ่น หลวงพ่อจัดให้ก็ดีป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ไหมต้องบอกว่าในยุคนี้สมัยนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ทำเอาไว้เผื่อครบเครื่องทุกๆด้านแล้วนะฮะในด้านพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยสงครามนะภัยรังสีนิวเคลียร์นะป้องกันภัยโรคระบาดนะป้องกันภัยพิบัตินะป้องกัน ภัยทั้งหลายนะที่เกิดจากพระเมธาตุทั้งสี่นะฮะก็คือภัยธรรมชาตินั่นเองนะฮะแล้วก็ป้องกัน เกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์และมนุษย์นะฮะแล้วก็เป็นมหาลาภในยุคนี้สมัยนี้ต้องเป็นมหาลาภนะฮะแล้วก็พลังพุทธคุณเนี่ย เอกอุในทุกๆด้านเอกอุในทุกๆเรื่องแล้วแต่ผู้ที่ศรัทธาจะอาราธนาเอาไปใช้เช่นไรนะฮะสมเด็จพ่อปฐมรุ่นหนึ่งที่ท่านเห็นอยู่ ในมือนี้พ่อพราหมณ์มีเพียงแค่เจ็ดองค์นะฮะเพราะว่าหายากเพราะว่าผู้คนทั้งหลายก็อยากที่จะได้ไว้ในครอบครอง เนื่องจากว่าพุทธคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ไปฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริวัติโอภาโสเจ้าอาวาสวัดธรรมยานที่ลูกหลานได้เล่าให้ฟังหลวงพ่อบอกว่ารุ่นนี้พระท่านสงเคราะห์อย่างดีที่สุดนะฮะ ทำให้อย่างเต็มเครื่องที่สุดนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นรูปสมเด็จพ่อ องค์ปฐมเป็นพิมพ์เดียวกันกับของพ่อหลวงพ่อวัดท่าสุงนะฮะก็เนื่องจากพ่อหลวงพ่อวัดท่าสุงเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีได้อนุญาตให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริวัติโอภาโสนำพระนำพิมพ์ ของสมเด็จพ่อปฐมวัดท่าซุงนี้มาจัดสร้างนะฮะให้เป็นวัดธรรมยานเพื่อในการก่อสร้างวัดวาอารามสืบต่อไป สมเด็จพ่อปฐมรุ่นหนึ่งนี้ด้านหลังก็จะมีทำจะมีการทำให้แปลกแตกต่างออกไปนิดนึงก็คือด้านหลังนะฮะใต้ฐาน นะก็จะเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมวัดธรรมยานนะฮะด้านใต้ใต้ฐานนี่ฮะใต้ก้นฐานนี่ก็จะ ต่อโค้ดทอยอใหญ่นะฮะทอยอยอยอใหญ่นี่ซึ่งเป็นลายมือของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัตวิรัตโอภาโสนั่นเองนะครับผมดังนั้นสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็เป็นที่ต้องการแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของผู้ที่สะสมและที่สำคัญก็คือพระนามของสมเด็จพ่อองค์ปฐมนั้นลือเลื่องไปทั่วทั้งจักรวาลโลกธาตุแค่พระนามสมเด็จพ่อองค์ปฐม นี่ก็เป็นมิ่งมหามงคลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกธาตุนี้นะฮะรวมทั้งพุทธคุณที่สมเด็จพ่อองค์ปฐมพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระจิตพุทธเจ้าทุกองค์พระอรหันต์ได้มาพุทธาภิเษกให้นั้นบรรจุพลังอย่างเอกอุนะฮะครบเครื่องในทุกๆด้านทั้งบูทั้งบุญนะฮะแล้วแต่ผู้ที่จะอธิษฐานศรัทธานะจะอธิษฐานเช่นไรนะฮะวันนี้พ่อพราหมณ์มีเพียงแค่เจ็ดองค์นะฮะหาเช่าบูชามาได้เจ็ดองค์ก็เห็น เอฟ ซี ถามมาหลังไมค์เยอะว่าอยากจะได้สมเด็จพ่อปฐมรุ่นหนึ่งของวัดธรรมยานนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันกับของวัดท่าซุงเด๊ะๆเลยนะครับผมต่างกันแค่วัดว่าวัดธรรมยานนะฮะ ก็ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก นะฮะ เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด เมธแปดแปดสี่เจ็ด สมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นหนึ่งวัดธรรมยานโค้ดทอยอใหญ่นะครับมีเพียงแค่เจ็ดองค์นะครับผมสวัสดีครับ